กลับมาพบกับฟางอีกแล้วนะคะ ในฟางหนีแมวเที่ยวนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่2ที่ฟางจะเดินทางนะคะ วันนี้ฟางจะไปที่อุทยานขุนสถานจังหวัดน่านแล้วก็อุทยานศรีน่านจังหวัดน่าน แล้วคืนนี้ฟางก็จะนอนอุทยานแม่จริมนะคะ ฟางจะไปปั๊มทั้งหมด3อุทยานนะทริปนี้ฟางจะตั้งใจปั๊มให้ครบ 24 อุทยานที่ฟางแปลนไว้นะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะครบหรือเปล่านะ ไปกันค่ะ การเดินทางของฟางในวันนี้ฟางจะเดินทางเที่ยวในจังหวัดน่านนะคะ ถึงแม้ว่าในทริปนี้ฟางจะใช้เวลาในการเดินทางเยอะไปหน่อยแต่ฟางคิดว่าการเดินทางก็คือส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวของฟางนะ วิ่งรถผ่านทิวเขาไร่ข้าวโพดเห็นทะเลหมอกบางๆกับอากาศเย็นสบายปล่อยความคิดของเราให้อยู่กับปัจจุบันก็พอจะเป็นยังไงต่อไปให้เป็นตามกระแสชีวิตแต่ให้ได้ใช้ชีวิตคุ้มค่าก็พอแล้ว หมู่บ้านนี้ไม่ต้องแข่งกันทำบ้านสูงๆเหมือนในเมืองเลยเนาะอยู่กันแบบสบายๆไม่ต้องเร่งรีบมองแล้วคิดว่าทำไมเราต้องแข่งขันกับคนอื่นด้วยนะ แค่หาพอกินพอใช้ก็พอแล้วเนาะชีวิตเรา ช่วงนี้ของถนนเต็มไปด้วยดอกพญาเสือโคร่งบานเต็มไปหมดเลยหรือว่าซากุระเมืองไทยกันนะสวยงามแปลกตาเพราะในเมืองไม่มีแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ทุกคนฟังถึงอุทยานแห่งชาติขุนสถานแล้วนะคะ ทุกคนได้ปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าฟังไม่ได้เข้าที่อุทยานขุนสถานนะ เพราะว่าเดี๋ยวฟางจะไปอุทยานศรีน่านต่อ เดี๋ยวตัวอุทยานเขาจะปิดนะคะ ทุกคนฟางน่าจะไปตรงเสาดินนาน้อยของอุทยานศรีน่าน ถ้ามีเวลาก็อาจจะแวะดอยเสมอดาวหรือไม่ก็ผาชู เพราะว่าคืนนี้จุดหมายของฟางก็คืออุทยานแม่จริม ที่ฟางจะนอนในคืนนี้นะคะ ฟางขอตัวเดินทางต่อนะคะ ไปต่อกันที่เสาดินนาน้อยเลยจ้า ตอนนี้ฟางก็อยู่ที่เสาดินนาน้อยนะคะ ที่นี่เป็นอุทยานศรีน่านนะ อุทยานศรีน่านจะมี3ที่ที่เขาจะมาเช็คอินก็คือ เสาดินนาน้อย แล้วก็ดอยเสมอดาวแล้วก็ผาชูนะคะ ทุกคนด้านหลังฟางตรงนี้ก็จะเป็นเสาดินนาน้อยนะคะ เดี๋ยวฟางพาไปชมเสาดินนาน้อยนะคะทุกคน มันก็จะเป็นลานโล่งๆแล้วก็มีเสาดิน อันนี้เป็นหนึ่งในจุดเช็คอินสำหรับคนที่มาน่าน ที่นี่ก็คือเสาดินนาน้อย เสาดินนาน้อยที่นี่มีเยอะมากเลยทุกคน พูดตรงๆเลยนะ ฟังว่ามันก็ร้อนอยู่นะ แล้วก็ฝุ่นเยอะด้วย แต่มันก็คุ้มที่จะเดินดูอยู่นะ เพราะมันดูแปลกตา มันเป็นกองดินสูงๆ บวกกับลานโล่งๆ ฟังยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าฟางมันยืนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูป รับรองเลยว่าจะได้รูปสวยๆกลับไปกันแน่เลย เพราะแสงแดดจ้าๆกับดินสูงๆแปลกตา มันทำให้ฉากหลังดูเหมือนมันมีเสน่ห์มาก ฟังว่ามันเหมือนแมวน้ำเหมือนกันนะเนี่ย ไปต่อกันที่ดอยเสมอดาวเลยจ้า อยู่ไม่ไกลกันมากด้วย ตอนนี้ฟางก็ถึงที่ลานกางเต็นท์ดอยเสมอดาวแล้วค่ะ ของอุทยานศรีน่านนะคะทุกคน เนี่ย รอบๆก็คือเต็นท์บรรยากาศ คนที่มากางเต็นท์ที่ดอยเสมอดาวจะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะทุกคน คือคนที่มาน่านส่วนมากเขาก็อยากที่จะ มานอนที่ดอยเสมอดาวนะคะทุกคน ด้านหลังฟางนู่นตรงนู่น คือผาหัวสิงที่อยู่ภายในอุทยานศรีน่านเหมือนกัน นอกจากดอยเสมอดาวแล้ว ก็ยังมีผาหัวสิงอยู่ด้านหลัง แต่ตรงผาหัวสิงอ่ะ ปัจจุบันเขาไม่ให้ นักท่องเที่ยวปีนขึ้นไปดูแล้วทุกคน เพราะว่ามันมีความลาดชันของหิน กลัวเรื่องหินสไลด์ด้วยอะไรด้วย อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบลานกางเต็นท์ภายในอุทยานศรีน่านนะคะ นี่ คนก็จะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะ ด้านบนจะเป็นลานกางเต็นท์ดอยเสมอดาว ถ้าขึ้นไปกางตรงนั้นได้คือสวยมากเลยทุกคน แต่ว่าคืนนี้ฟางว่าฟางจะไปนอนที่อุทยานแม่จริมดีกว่าเนาะ อันนี้นะคะทุกคนที่ กาง ที่เจ้าหน้าที่กางไว้ก็คือเป็นเต็นท์เช่าของภายในอุทยานนะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่นำเต็นท์มากางเองนะคะทุกคน เนี่ยแต่ละเต็นท์ก็จะมี number ว่าเต็นท์ที่เท่าไหร่ของอุทยานเนาะ การเดินทางนานๆได้คิดนู่นคิดนี่ บางทีก็อดคิดไม่ได้เลยนะว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร ฟางยังคงหาคำตอบอยู่ โลกมีสองด้านเสมอ มีก็สุข ไม่มีก็สุขได้นะ แต่เราลดอัตตะของเราลงนิดนึง แค่รู้จักคำว่าพอก็สุขแล้ว ตอนนี้ฟางก็กำลังเดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติแม่จริมนะคะทุกคน วันนี้ฟางก็มืดอีกแล้ว มาถึงก็คือช่วงเย็นประมาณเกือบจะ6 โมงแล้วอ่ะทุกคน วันนี้ฟางไปทางอุทยานขุนสถาน ไปศรีน่านดอยเสมอดาว แล้วก็แวะมานอนที่อุทยานแม่จริม ตอนนี้ฟางก็ถึงแล้วนะคะณอุทยานแห่งชาติแม่จริมนะคะ ทุกคนอยู่ด้านหลังฟางนี่ติดริมแม่น้ำเลยนะคะ ริมแม่น้ำวานะคะ คืนนี้เป็นที่พักของฟางในคืนที่2นะคะ เดี๋ยวฟางให้ดูบรรยากาศนะ ทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบอุทยานแห่งชาติแม่จริมที่ฟางเนี่ยนอนในคืนนะ คือแบบ โอ้โห เหมือนเหมาอุทยานคนเดียวเลยทุกคน คืนนี้ฟางว่าฟางจะนอนบนแคร่เนี่ยแหละ ติดริมแม่น้ำว้าเลย บรรยากาศดีมาก น้ำใสอากาศเย็นคือแบบโอ้ย สวยนะ แสงของดวงอาทิตย์ปลุกให้ฟางตื่น เช้าวันนี้ไม่มีทะเลหมอกให้ดู เพราะเราไม่อยู่บนยอดดอย เราอยู่ข้างแม่น้ำ แลกกับเสียงน้ำไหลตอนนอน และตอนตื่น เสียงน้ำไหลฟังว่ามันก็เหมือนเพลงกล่อมเด็กนะ มันทำให้ฟังรู้สึกอบอุ่น คิดถึงคนที่รักจัง เช้าแล้วนะทุกคน ทุกเช้าฟางจะคิดถึงสิ่งดีๆก่อนทุกเช้า เพราะฟางเชื่อว่าถ้าตื่นมาแล้ว ความคิดแรกๆต้องคิดถึงแต่เรื่องดีๆ แล้ววันนั้นจะเป็นวันดีๆของเรา พระอาทิตย์ลอยขึ้นมาทักทายแล้ว ทำไมพระอาทิตย์ดวงนี้สวยกว่าพระอาทิตย์ในเมืองนะ ทั้งที่เป็นดวงเดียวกัน หรือว่าจะเป็นแบบที่เขาบอกว่า แค่มองต่างมุมบ้าง จะเห็นสิ่งที่สวยงามซ่อนอยู่ น้ำที่นี่เจ้าหน้าที่บอกว่าลงเล่นน้ำไม่ได้ เพราะมีความลึกและเชี่ยว ไม่เหมาะกับการเล่นน้ำนะคะเพื่อนๆ แบบนี้สินะที่เขาบอกว่าสวยแต่ตาห้ามแตะต้อง ฟังได้แต่นั่งมองและชื่นชม แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ภายในอุทยานนี้จัดสถานที่ได้ดีมากเลย มีที่กางเต็นท์อยู่บนแคร่ไม้ สามารถมองน้ำได้ตลอด ไม่มีขยะเลยนะ ฟางเป็นคนที่ไม่ชอบที่คนเยอะๆ ที่นี่จึงเหมาะเป็นสถานที่กางเต็นท์ของฟาง ฟางคิดว่าสถานที่ที่คนเยอะๆ มันก็ดีนะ ดูแล้วโลกมีชีวิต แต่มันก็แลกกับเสียงธรรมชาติที่หายไป และทิวทัศน์ที่สวยงาม ขาดไม่ได้เลยนะเรื่องห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่สะอาดเหมือนเดิม ที่ล้างภาชนะก็มีให้ด้วยนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆ อาหารเช้านี้เป็นข้าวผัดร้อนๆกับแกงจืดไข่เจียวอร่อยมาก กินอิ่มแล้วก็ท่องโลกกันต่อเลยจ้า ตรงนี้เป็นศาลากลางพักผ่อนนะคะ สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำว้าได้อย่างสวยงามเลย เดี๋ยวฟางพาเดินไปดูสะพานสลิงตรงนู้น เป็นเส้นทางภายในอุทยานแม่จริมนะคะ ฟางจะบอกว่าเมื่อคืนคือแบบนอนสบายมากเลยทุกคน อากาศเย็นสบายแถมยังมีเขาเรียกว่าอะไรอะ แค่ให้ฟางกางเต็นท์ริมแม่น้ำว้าเลยนะทุกคน ที่นี่อุณหภูมิประมาณ 18 องศานะคะทุกคนคือแบบหนาวมาก การเดินทางของฟางในวันที่2เป็นประสบการณ์ที่ดีอีกที่หนึ่งเลย วิวสวยอากาศดีมาก เย็นสบาย เจ้าหน้าที่ที่นี่เป็นกันเองมาก ทิ้งท้ายด้วยวิวสวยๆบนสะพานข้ามแม่น้ำว้า อยากดูวิวสวยๆ อย่าลืมกดติดตามฟางกันเยอะๆนะคะ